สวัสดีครับชาวราศีกรกฎ สำหรับเดือนพฤศจิกายน การงานตั้งแต่ 9 ตุลาคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมีนจนถึง 27 ธันวาคม ส่งผลให้เจ้าเรือนกัมมะสุภะทำให้ชาวราศีกรกฎมีความเจริญก้าวหน้าในสายอาชีพการงาน มีความโชคดีในกิจการการทำงาน หรือการประสานงานเกี่ยวกับต่างประเทศ เช่นทำงานในองค์กรบริษัท องค์กรต่างชาติ หรือว่าถ้าเป็นค้าขายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ จะมีโชคลาภนะเกี่ยวกับงานและเกี่ยวกับการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเล และงานที่เกี่ยวกับการศึกษา มีโชคดีนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน สำหรับการเงินวันที่ 16 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกจนถึง 16 ธันวาคม ส่งผลให้เจ้าเรือนกระดุมพระปุตตะ ใครที่มีโครงการ มีโปรเจกต์ใหม่ๆความคิดใหม่ๆงานใหม่ๆเริ่มได้เลยนะครับตอนนี้ จะสร้างเม็ดเงินให้แก่ชาวราศีกรกฎ และบุตรหรือหุ้นส่วนก็จะส่งเสริมให้ความโชคดีทางด้านการเงินด้วยนะครับ คู่ครองนะสำหรับคู่ครอง ความรัก ตั้งแต่ 12 กรกฎาคมถึง 5 ธันวาคมดาวเสาร์เข้าสู่ราศีธนูจะส่งผลต่อเรือนปัตตนิอริระวังเรื่องขัดแย้งเรื่องไม่เข้าใจกันกับคู่ครองนะครับอาจมีความคิดที่แตกต่างกันขัดแย้งกันในระยะนี้ต้องลดความใจร้อนลง อย่าขุดคุยเรื่องเก่าๆนะครับปัญหาเก่าๆอย่าขุดคุยขึ้นมานะครับจะสร้างปัญหาได้ สำหรับโชคลาภนะครับตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนจนถึง 12 ธันวาคมดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ส่งผลให้เจ้าเรือนลาภพันธุทำให้ชาวราศีกรกฎจะมีความโชคดีและความสำเร็จในด้านหลักทรัพย์ ทั้งอสังหาริมทรัพย์มีโชคลาภผลประโยชน์จากบ้านที่ดินอาคารสถานที่ต่างๆยานพาหนะนะฮะเพื่อนสนิทสนมนะฮะเพื่อนสนิทจะส่งเสริมให้มีโชคลาภทางด้านหลักทรัพย์หรือว่านำโชคลาภ ทางหลักทรัพย์มาให้นะฮะมีผลประโยชน์นะฮะ และความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องสัมพันธ์ดีนะครับ และยังมีดาวที่ยังโยกย้ายอยู่ในเดือนพฤศจิกายนก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมังกร อยู่จนถึง 29 มีนาคมปี 64 นะครับเล็งเป็นนิดส่งผลให้เจ้าเรือน ปัตตนิอริสุภะ ทำให้ชาวราศีกรกฎจะมีทั้งโชคดีและโชคร้ายนะฮะ และคู่ครองจะช่วยส่งเสริมความเจริญก้าวหน้า ช่วยหาความรู้ใหม่ๆสนับสนุนหาความรู้ส่งเสริมความรู้นะครับมีความสุขสำเร็จในชีวิตคู่ดี การลงทุนหรือร่วมทุนในกิจการเกี่ยวข้องต่างประเทศการเดินทางการท่องเที่ยวจะถูกโฉลกกับดวงนะแต่ต้องระวังเรื่องขัดแย้งด้านความคิดอาจมีความคิดขัดแย้งกันนะกับคู่ครอง ต่อด้วยวันที่ 18 พฤศจิกายนดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลจนถึง 12 ธันวาคม ส่งผลให้เจ้าเรือนพันธุ นะเจ้าเรือนชะตาจะมีความโชคดี ถ้าในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินี้สั่งสมบุญกุศลได้มากนะฮะก็ถึงเวลาที่บุญกุศลจะสงเคราะห์ให้แล้วจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในด้านหลักทรัพย์ ทั้งสังหาอสังหาริมทรัพย์มีบ้านหลังใหญ่มีที่ดินมาก มียวดยานพาหนะราคาแพงมีทัศนสมบัติมากมายแวดล้อมด้วยญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับ และ วันที่ 25 พฤศจิกายนดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกจนถึง 12 ธันวาคม ส่งผลหนอดเจ้าเดือนสาชะพันธุจะทำให้มีความสุขสนุกสนานคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงได้พบปะเพื่อนฝูงที่มีอายุน้อยกว่ามีการเดินทางติดต่อเจรจา ประสบผลสำเร็จดีมีบุตรบริวารให้โชคนะครับ ซึ่งราศี กรกฎในเดือนพฤศจิกายนก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม คราวหน้าจะเอาเป็นราศีกรกฎเป็นช่วงของเดือนธันวาคมนำเสนอฮะสำหรับ เดือนพฤศจิกายนนี้ชาวกรกฎสวัสดีครับขอบคุณครับผม